หรือว่าคุณเป็นอย่างนั้น <laughs> และต่อมา ถีทุกะ มาไหมอย่างนี้นะถีทุกะนี่ความง่วงใช่ไหมคะ ถีทุกะจะเข้ามาอยู่ ในดวงที่สอง โทสะดวงที่สองมีถีทุกะ ในขณะที่ ไม่พอใจ แล้วร้องไห้ ร้องไห้เนี่ยเสียใจมากเลย ร้องไห้มากๆเขาง่วงนอนนะคะ มันง่วงค่ะมันเพลีย <laughs> มันหมดแรง มันเพลีย แล้วเวลา ง่วงง่วงนอนโดยการที่อดนอนตอนกลางคืนแล้วมาทำงานตอนกลางวัน แล้วง่วงในขณะทำงานเนี่ยค่ะกำลังเรียนหนังสือนี่คือทำงานนะคะ <laughs> ง่วงไหมในขณะที่ง่วงอย่างนี้นี่รู้สึกขัดเคืองนะโทสะก็เกิด ความง่วงก็เกิด เห็นไหมคะ เราทำงานที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าเราง่วงด้วยแล้วก็มีความรู้สึกรำคาญใจไม่ยังไม่อยากหลับอ่ะยังไม่อยากอยากหลับอย่าทำงานให้มันเสร็จๆอย่างเงี้ยนะมันก็เกิดมาสลับกันตรงนั้นทั้งรำคาญ ง่วงอะไรนักหนาเนี่ยอะไรเงี้ยนะแล้วก็อยากจะทำงานให้เสร็จ นะโทสะก็เกิดทีนะทีทุกะก็เกิดอย่างเงี้ยค่ะนะอันนี้ยกตัวอย่างนะคะไอ้นั้น อันนี้ถูกชวน นะไอ้ที่บอกเป็นอสังขาริกเนี่ยถีนมิทธะไม่มี ไอ้ตัวเนี้ย ถูกชวนด้วย อากาศถูกชวนด้วยอย่างอื่นเหตุปัจจัยอย่างอื่นถีทุกะสองเนี่ยนะ อาหารหิวมากๆก็ง่วงนะคะหิวมากๆไม่พอใจนะ เดี๋ยวโมโหหิวโมโหหิวง่วงได้เหมือนกันนะหิวมากเข้ามากเข้าง่วง <laughs> อันนี้พูดถึงโทสะเกิด <laughs> ต่อไปค่ะ ไอตัวถีถีนามิทะนี่ถีนามิทะถีทุกะสอง ถีทุกะสองนี่ อยู่ในเนี่ยค่ะ โลภะ ดวงที่สอง กับดวงที่สี่ ดวงที่หก กับดวงที่แปด ดูนะ เรียงมาอย่างนี้เลยนะ โลภะ ดวงที่สองกับดวงที่สี่ดวงที่หกกับดวงที่แปดโทสะดวงที่สอง ถ้าว่าโดยดวงนะถ้านับเป็นดวงแต่ถ้าเรามองอย่างนี้มีถีทุกะมีถีทุกะ ถีทุกะ สองดวงนี้คือถีนะ กับมิทธะ จำได้ไหมคะ ถีนะกับมิทธะเนี่ยเขาจะไปประกอบในอกุศลใช่ไหมคะ อกุศล อกุศล จิตทั้งห้าดวงนี้เป็นสสังขาริก จริงไหมสสังขาสสัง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  ชื่อเอามาผสมกันค่ะอกุศลสสังขาริกจิต มีจำนวนเท่าไหร่ฮะ ห้า นี่เลยชื่อเขา ถีนมิทธะประกอบได้ในอกุศลสสังขาริกจิตห้าดวงก็คือตรงนี้ค่ะ มีถีนมิทธะหมดเลย แม้ความโลภเกิดขึ้น ก็ยังมีถีนมิทธะ อยากนอนอยากไหมฮะอยากฉันอยากนอน ง่วงแล้วอะฉันอยากนอนถีนมิทธะมากับฉันแล้วนะทิฏฐิ ถีนมิทธะมากับทิฏฐิเพราะว่าอยากอยากนอน ฉันอยากนอน ง่วง
ไม่ได้อยากจะไปพูด
ทีทุกะมา ทันไหมฮะตรงนี้นะต่อไปวิจิกิจฉา นี่เลยวิจิกิจฉามานี่เลยค่ะ วิจิ มาอยู่แค่ดวงเดียววิจิกิจฉาสัมปยุตตจิต
อยู่คนเดียว
ตรงนี้ไม่มีแล้ว ในสี่นี้เป็นโมจตุกะสี่นะคะอย่าลืมว่าเราพูดโมจตุกะกลุ่มแรกเลยนะคะ มีอยู่ทุกดวงเพราะนั้น ใน ในสี่เนี้ยอุทธัจจะเขาจะมีกำลังนะ ทันไหมฮะ เนี่ยค่ะนะพูดถึงโมหะสองดวงนี้โมหะสองดวงนี้มีวิจิกิจฉาเกิดร่วมด้วยวิจิกิจฉาตัวนี้นะ วิจิกิจฉาตัวนี้นะฮะเกิดร่วมด้วยแล้วก็ถ้าดวงนี้ มีอุทธัจจะมีกำลังเพราะว่าเขาอยู่ในโมจตุกะสี่อยู่แล้ว นี่ในโมจตุกะสี่ เพิ่มวิจิกิจฉามา ทุกครั้งที่มีความสงสัยตอนนั้นไม่รู้สึกตัว นะคะทุกทุกครั้งที่ฟุ้งซ่านตอนนั้นไม่รู้สึกตัวโมหะเกิดขึ้นตลอดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ นอกจากมีอกุศลเจตสิกสิบสี่นี้แล้วก็ยังมีอัญญะที่เข้าร่วมด้วยอีกนะคะเพราะว่าอัญญะแปลว่าอื่นใช่ไหมคะอื่นจาก จิตที่ตัวเองเข้าประกอบอยู่สมมติว่าตัวเองเข้าประกอบในมหากุศลตัวเองก็อื่นอื่นมาที่อกุศลได้ตัวเองอื่นอยู่ในอกุศลคือมันมาอยู่ในอกุศลได้ตัวเองก็ไปอยู่ที่อื่นได้ด้วย อัญญะนะแต่จะเข้าเท่าไหร่ อย่างนี้นะในส่วนของ โลภะ ดวงที่หนึ่งโลภะดวงที่หนึ่งเนี่ยดูสินะว่า อัญญะ อัญญะที่มีผัสสะผัสสะ เวทนาสัญญาเจตนาเอกคตาชีวิตินทรีย์มนสิการ แล้วก็วิตกวิจารอธิโมกข์วิริยะปีติแล้วก็ฉันทะ อันนี้คือ ปกิณกะเจตสิกหกสัพพะเจ็ดปกิณกะหกอันเนี้ยเขาสามารถมาอยู่ในในตรงนี้ได้ โดยทั่วไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะอัญญะสิบสามเนี่ยนะเดี๋ยวพูดถึงว่า ตัวเจตสิกอื่นๆเจตสิกอื่นๆที่ชื่อว่าอัญญะเนี่ย เขาเข้ามาอยู่ในอกุศลสิบสองนี้ได้ปลาปลาย ยกตัวอย่างโลภะมูลจิตดวงที่หนึ่งนะ เอาดวงนี้นะคะ ดวงที่หนึ่งนี้ มีอัญญะเข้ามานะโลภะดวงที่หนึ่ง เจตสิกสิบเก้า สิบเก้าตรงนี้เราหาได้เท่าไหร่แล้วฮะ นี่นะดวงที่หนึ่งนะ สี่ห้าหก ถ้านับถ้านับแค่อกุศลเจนะยังไม่ได้นับอัญญะนะ นับแค่อกุศลเจตสิก ตรงนี้มีสี่โมจตุกะสี่ โลภะอีกหนึ่งเป็นห้าทิฏฐิหนึ่งเป็นหกจิตดวงนี้มีอกุศลเจตสิกเข้าหกดวงแล้วนะ เอาอย่างนี้กันนะเข้าหกดวงแล้วทีนี้จะต้องมีอัญญะเข้าอีก คือทุกครั้งที่อยากได้ต้องมีการกระทบสัมผัสเข้าใจใช่ไหมฮะอยากได้ตอนนั้นเวทนาเกิด อยากได้ตอนนั้นเพราะสัญญาจำ ในการอยากได้ตอนนั้นเพราะว่ากระตุ้นเตือนเจตนาเกิดขึ้นมา อยากได้ตอนนั้นก็ความสงบตั้งมั่นในอารมณ์เกิดขึ้นจึงอยากได้ นะ อยากได้ตอนนั้นมีการรักษาสภาพนี้เอาไว้อยากได้ตอนนั้นเพราะมีการใส่ใจในอารมณ์นั้นแล้วจึงอยากได้ เข้าใจนะฮะเพราะนั้นถ้าอยากได้เกิดขึ้นมา มีความเห็นผิดเกิดตามฉันอยากได้ ฉันอยากได้ปั๊บ สัพพะเจ็ดมาหมดเลย
อืมเจ็ดดวง
อันนี้ว่าโดยดวงที่หนึ่งนะ ฉันอยากได้การกระทบสัมผัสกับอารมณ์เกิดขึ้นแล้วระหว่างตากับ ตากับรูป เสียงกับหูกระทบกันเรียบร้อยแล้วนะอันนี้นะมาหมดเพราะว่าในส่วนของสัพพะจิตตสาธารณเจตสิกเจ็ดนี่แปลว่า เจตสิกที่สัพพะแปลว่าทั่วไปทั้งหมดใช่ไหมคะ จำได้ไหมคะสัพพะ จิตต สาธารณะ เจตสิกเจ็ดเจตสิกที่สาธารณะทั่วไปกับจิตได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดดวง ทันไหมคะ อันนี้พูดกลุ่มเก่านะกลุ่มอัญญะนะเพราะว่าตะกี้เราพูดถึงว่าอกุศลสิบสองดวง นะ เกี่ยวข้องกับอกุศลเจตสิกสิบสี่ แล้วอกุศลเจตสิกสิบสี่กลุ่มไหนบ้างที่ไปอยู่ในอกุศลสิบสองที่เป็นจิตนี้ได้ อันเนี้ยพูดไปแล้วอกุศลเจไปเข้าในอกุศลจิตแต่ตอนนี้ต้องเอาอัญญะที่เป็นจิตอื่นๆกลุ่มแรกของเจตสิกห้าสิบสอง
เข้าไปด้วย
เจตสิกมีห้าสิบสองดวง กลุ่มแรกชื่อว่าอัญญสมานะเจตสิกสิบสาม แล้วในสิบสามนี้ แบ่งออกเป็นสัพพะจิตตสาธารณเจตสิกเจ็ด และปกิณกะเจตสิกหกจำได้ไหมคะ นะ อันบนนี้สัพพะอันที่สองปกิณกะเจ หก ซึ่งพวกนี้เราหาไปแล้วถูกไหมฮะ เจตสิกเหล่านี้เราหาไปแล้วใช่ไหม ว่า ผัสสะเวทนาสัญญาเจตนาเอกคตาชีวิตินทรีย์มนสิการที่ชื่อว่าสัพพจิตตสาธารณเจตสิกเนี่ยเข้าประกอบได้ในจิตทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดดวง อันนี้เราพูดไปแล้วใช่ไหมคะ แต่ถ้าพูดถึงปกิณกะ นะอีกกลุ่มหนึ่งของอัญญะอีกกลุ่มหนึ่งของอัญญะเพิ่งพูดเสร็จไปใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะเพิ่งพูดเสร็จไป นะ ทีนี้เรากำลังหาเพิ่มว่ายกตัวอย่างว่าโลภะเนี่ยดวงที่หนึ่ง ทำไมมีโมจตุกะสี่ซึ่งเป็นจิตสิก ทำไมมีโลภะทำไมมีทิฏฐิแล้วมีสัพพะอีกเจ็ดเข้ามาได้ ตอนนี้เราเหมือนกับเอาเจตสิกเข้าไปอยู่ในจิตถูกไหมซึ่งเจตสิกพวกนี้เนี่ย มันเป็นประธานอยู่นะเรากำลังหาเจตสิกอยู่ใช่ไหมคะ เรากำลังหาเจตสิกอยู่ ซึ่งเรากำลังจะดูว่าเจตสิกแต่ละดวงชื่อว่าอะไรใช่ไหมคะ แล้วแต่ละชื่อนั้นไปอยู่ที่ไหนได้บ้างใช่ไหมคะในจิตเหล่านั้น ทันไหมคะ ทีนี้เมื่อหาสัพพะได้แล้วสัพพะมาเจ็ดปกิณกะมาได้หมดไหม อย่างนี้นะ
ได้หมด
มาได้หมดเลย อย่างเงี้ยค่ะ
เก้า
เมื่อพูดเจตสิก ก็ดูว่าเจตสิกอันไหน ชื่อไหนไปอยู่ในจิตไหน ตอนนี้กำลังพูดถึงอกุศลเจตสิกซึ่งเป็นเจตสิกที่เกิด หาต่อจาก อัญญะสิบสามไปแล้วใช่ไหมคะ อัญญะสิบสามเราหาไปแล้วนะ ค่ะ ทีนี้ก็เลยยกตัวอย่างอีกว่าอ้าวในส่วนของนอกจากอกุศลเจตสิก สิบสี่แล้ว ถ้าเราหากลุ่มแรกกลุ่มแรกไปไหนกลุ่มแรกมาอยู่ที่นี่ กลุ่มที่สองไปอยู่ที่ไหนมั่ง ก็คือเราต้องแยกระหว่างตัวนี้กับตัวนี้ทิฏฐิกับมานะออก นะเราดูว่าตัวนี้ไปอยู่ไหน อยู่นี่สี่ดวงแรก ตัวนี้อยู่ไหนสี่ดวงหลัง แล้วตัวนี้ล่ะโลภะอยู่ไหนอยู่หมดเลย คือเอาเราหาเจตสิกเป็นประธานใช่ไหมคะเราต้องพูดถึงเจตสิกก่อน ตอนนี้ยังไม่ได้พูดถึงจิตเป็นประธาน ถ้าพูดถึงจิตเป็นประธานเราต้องบอกว่าโลภะมูลจิตดวงที่หนึ่งมีเจตสิกเข้าประกอบสิบเก้าคืออะไรบ้าง ถูกไหมคะอันนั้นเราพูดถึงจิตแต่ตอนนี้พูดถึงเจตสิกทีละอย่างก่อนเนาะเพราะนั้นตอนนี้เนี่ยนอกจากว่า มีอกุศลเจตสิก เข้ามาอยู่ใน อกุศลจิต ปลาปลายนะคะเข้ามาไม่หมดใช่ไหม ใช่ไหมคะในสิบสี่นี้เข้ามาเป็นบางบางจุดใช่ไหมคะไม่หมดทั้งสิบสี่อย่างโทสะมูลจิตดวงที่หนึ่ง มีอกุศลเจตสิกเข้ามาได้แค่เท่าไหร่คะ โมจตุกะสี่ใช่ไหม โทจตุกะสี่ใช่ไหม เนี่ยถ้าเราหาตรงเนี้ยถ้าเอาเจตสิกเนี่ยมาสี่กับสี่ อันนี้ดวงที่หนึ่งนะหาดวงที่หนึ่งนะ บนกระดานค่ะสมมติยกตัวนี้นะ ว่าอกุศลเจตสิก มาอยู่ในโทสะตรงเนี้ยได้เท่าไหร่ ก็คือมีโมจตุกะสี่ มีโทจตุกะอีกสี่ นี่นะและมีมีอัญญะอีกไหมมี อัญญะต้องมีด้วย เพราะว่าอัญญะเนี่ยอย่าง สัพพะเจ็ดเนี่ย เขามาแน่นอน เต็ม เจ็ด ถ้าพูดถึงผัสสะเวทนาสัญญาเจตนาเอกคตาชีวิตอินทรีย์ในโทสะมูลจิตดวงที่หนึ่งเนี่ย มีสัพพะเจ็ด แล้วถามว่ามี พวกนี้ได้ไหมวิตกวิจารปีติ วิตกวิจารอธิโมกวิยะปีติฉันทะ ในเมื่อ ขณะที่โทสะเกิดเขาดีใจไหมคะ อะไรหายไป ปีติหาย